อยู่กับหมออรรถจัดข้อนะคะ เป็นคุณหมอที่มีผลงานวิจัยแล้วก็สร้างนวัตกรรมออกมาให้เราได้แบบตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ แต่จริงๆนี่ไม่ใช่แบบสิ่งที่คุณหมอเพิ่งทำ มีหลายๆนวัตกรรมที่หมออรรถจัดข้อทำมาแล้วอยากจะมาแชร์ในวันนี้ด้วยนะคะ เอายกมาสัก สองสาม ตัวอย่างแล้วกันนะคะ หมออรรถคะ อย่างเรื่องของการต่อยอดนวัตกรรมเมื่ออดีตจริงๆไม่ได้จบอยู่แค่นั้น คนรุ่นใหม่คนภายหลังก็สามารถนำสิ่งนั้นมาต่อยอดต่อไปได้อีก
ถูกต้องถูกต้อง
ไหมคะล่าสุดเห็นบอกว่าเป็นเรื่องของการผ่าตัดเหรอคะ
ใช่ครับ การผ่าตัด ก็คือการผ่าตัดมะเร็งกระดูกที่ผมถนัดนี่แหละครับ
ค่ะ
มีการผ่าตัดชนิดหนึ่งที่ได้รับการสืบทอดมาเป็นเวลา หกสิบ ปี คืออาจารย์ผมเป็นคนคิดวิธีการผ่าตัดครั้งแรกของโลกที่เป็นการผ่าตัดมะเร็งที่ข้อมือ
อืม อืมคนแรกของโลก
ใช่ครับ วิธีการผ่าตัดนี้
โห
นะครับ โดยการย้ายกระดูกที่ใกล้ๆกันนะเอามาทดแทน โดยที่ทำให้คนไข้ไม่ต้องตัดแขน
อ๋อโอเคเคยเคยได้ยินเพราะว่ายุคหลังๆคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ใหม่แล้วเพราะว่าเกิดขึ้นหกสิบปีที่แล้วโอ้แต่ว่าตอนนั้นฮือฮามากเลยสิคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คืออาจารย์ก็ดังไปทั่วโลก
อ่า
และอาจารย์ได้เป็นหนึ่งในคนไทยไม่กี่คนที่อเมริกายกย่องว่าเป็นหนึ่งใน ห้าร้อย genius ของโลกด้านกระดูกเลยครับ ชื่ออาจารย์ชัยสิทธิ์อินทุวงศ์
ค่ะ
ใช่ครับ เป็นอาจารย์ผมที่เลิศศิลป์เอง ตอนนี้อาจารย์ท่านอายุประมาณ
อืม
เก้าสิบ แล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าท่านก็แบบว่ายังแข็งแรงพูดคุยกันอยู่
อืม ค่ะ
แล้วผมก็นำวิธีของอาจารย์เนี่ยมาต่อยอด มาทำวิจัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ทำไมอะคะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดแรงบันดาลใจออกมาต่อคะ
ก็ ก็เพราะว่าเราเสียดาย
อ
เราเสียืดาย
ม
คือ คือคนไทยเราเนี่ยบางทีเราไม่มีอีโก้สูง บางทีเราไม่ยอมตามกัน อยากคิดใหม่ขึ้นเองตลอด
อ๋อ
แต่ผมคิดว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็
เออ
คิดสิ่งดีๆนี้มาแล้วอะ ทั่วโลกยังยอมรับ ทำไมคนไทยด้วยกันไม่ยอมรับล่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยนำวิธีของอาจารย์มาใช้แล้วได้ผลดีมาก
อืม
คนไข้ประหยัดเงินมากในการผ่าตัด
อืม
ไม่ต้องใส่ข้อเทียม ไม่ต้องใส่เหล็กเทียมอะไรที่มันแพงๆเป็นแสนๆ
ค่ะ
ผ่าตัดไม่กี่ร้อยบาท ก็สามารถที่จะใช้ข้อมือได้เหมือนเดิม โดยการย้ายกระดูกโดยวิธีใหม่ของอาจารย์
อา เฉพาะข้อมือ
ใช่ครับ เฉพาะข้อมือ
ก็คือใช้วิธีอาจารย์เลยยังไม่ได้มีวิธีใหม่ๆที่ออกมาจากหมออรรถหรือว่า
ใช่ครับ ไม่ครับ เป็นวิธีของอาจารย์เลยแต่สืบทอดมาครับ
โอ้โฮ ค่ะโอ้โฮดีมากแล้วก็ทำให้คนไข้ก็มีกำลังใจคุณหมอเองก็สำเร็จในการช่วยทำให้คนไข้ใช้ชีวิตได้เป็นปกติมากขึ้น
ใช่ และงานวิจัยนี้ก็ตีพิมพ์อีกครั้งหนึ่งในรุ่นที่ผมรุ่นผม
อา
และมีชื่ออาจารย์อยู่ด้วย
ใช่ได้เอ่ยนามท่านอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ค่ะในวงการแพทย์ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วแต่ว่าพ่อพ่อแม่หรือว่าคุณผู้ดูตอนนี้ก็จะได้เออรู้ว่าคนไทยเราดังระดับโลกและเป็น
ครับ
genius ด้วย
ใช่ครับ
ที่เขายกย่องกันทั่วโลกเมื่อหกสิบปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังยกย่องกันอยู่
ถูกต้องครับ
ค่ะแต่ว่าปัจจุบันการแพทย์พัฒนาแล้วนอกจากเรื่องของข้อมืออาจจะมี genius ท่านอื่นอาจจะคิดเช่นแบบข้อเข่าได้ไหมข้อเท้าได้ไหมแบบนี้ค่ะมีไหมคะ
อืมอืมอืม น้อยมาก
ทำไมต้องเป็นแต่ข้อมือคะ
ต้อง คือตอน ตอนนั้นอาจารย์เล่าว่า เป็นเพราะว่า เอ่อ อาจารย์ท่านแบบไปอเมริกาพอดีแล้วคนรู้จัก
ค่ะ
แล้วก็วิธีเนี้ยพอดีว่าไปอาจจะไปแบบทำให้แบบว่าคนที่นั่นเขาฮือฮากันมาก แล้วอาจารย์ก็เลยได้ตำแหน่งนี้มา
อืม
แต่ว่าปกติแล้วไม่ได้มีคนไทยเลยนะครับ
อืม
ใน ห้าร้อย คนนี้
ค่ะ
มีอาจารย์คนเดียว
ถ้าหมออาจไม่พูดเราก็ไม่รู้
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ผมอ่ะเป็นคนที่ ยกย่องเชิดชูอาจารย์ตลอด เพราะรู้สึกว่าได้ดีเพราะอาจารย์นี่แหละครับ
อืม อืม
ครับ
เราก็จะรู้สึกดีไปด้วยอะ หมายถึงแชร์เองก็รู้สึกนะ เวลาคนไทยเก่งแล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกอะ เราจะรู้สึกภาคภูมิใจ
ใช่ครับ
<laughs> นะคะ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งในวงการแพทย์ละกัน
ครับ
นะคะ แต่ว่าหมออรรถก็ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เห็นบอกว่ามีเรื่องของหุ่นยนต์ในการผ่าตัดด้วย
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ครับ คือปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเสียเงินซื้อเป็นระดับร้อยล้านนะครับ
อา
ถึงจะได้หุ่นยนต์หนึ่งตัวในการผ่าตัด
ในการสร้างหุ่นยนต์หรือเอาของเขามา
ใช่ครับแต่เราเนี่ยมีการคิดว่า
อา
เอ๊ะ เราอาจจะคิดหุ่นยนต์ที่เป็นของคนไทยเอง
อา
ผลิตโดยวิศวกรคนไทย
ค่ะ
หรือว่าคนที่เป็นเก่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ของคนไทยมาคิดเอง ซึ่งตอนนี้ผลิตสำเร็จแล้ว
อืม
ราคาประมาณสักสองสามล้านเอง แต่สามารถช่วยผ่าตัดได้
อื ม อืม
มันอาจจะไม่ได้มีฟังก์ชันมากถึงระดับร้อยล้าน แต่ว่ามันก็ช่วยผ่าตัดหน้างานช่วยหมอได้เยอะ ก็เป็นอุปกรณ์เรียกว่าหุ่นยนต์เป็นแท่นช่วยผ่าตัด
อืม ค่ะ
ตัดกระดูกได้ง่ายโดยการแบบหมอไม่ต้องมานั่งถือเลื่อย หุ่นยนต์ช่วยตัดให้
อา ก็คือการทำงานแค่ตัดเปล่าคะ หรือว่า
ใช่ครับ ตัด
ฟังก์ชันอื่นได้อีกไหมคะ
ได้หมดเลย ใช่ครับ
ได้หมดเลยโอ้ อันนี้คือออกมานานหรือยังคะหุ่นยนต์
ประมาณสักสองปีครับ
สอง ปี อา แต่ว่าตอนนี้ก็คือสามารถ ใครก็ซื้อได้ ถ้าหากว่ามีเงิน สองสาม ล้าน
ถูกต้อง แล้วหุ่นยนต์ตัวนี้ได้นำไปแสดงโชว์ที่ World Osaka ด้วย ซึ่งเป็นงานระดับโลก
อ๋อ
นะครับ ใช่
ผลงานของหมออรรถ
ใช่ครับ เป็นของของผมเองครับ
<laughs> นะคะ แล้วทำไมถึงหันมาสนใจเรื่องหุ่นยนต์นะคะ
ก็เพราะว่าตอนนั้นเทรนด์มันมา เมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่าหมอไทยเนี่ยตื่นตัวกับเรื่องหุ่นยนต์มาก หุ่นยนต์ช่วยผ่าเข่า
อืม
หุ่นยนต์ช่วยผ่าต่อมลูกหมาก
อืม
อ่า แล้วก็อันเนี้ยผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ น่าจะมีบ้างสิ เราก็เลยทำหุ่นยนต์ตัดกระดูกขึ้นมา
อืม อื
อ่าก็ทำให้มันแบบเป็นเทรนด์ของโลก
มค่ะ
เราก็อยากจะทำบ้าง
ค่ะ เออ
ครับ
มันจะมี Error ได้ไหมคะ?
มีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องต้องระมัดระวัง ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการทำมาตรฐาน
ยังไงอะคะคุณหมอ?
เพราะว่าขึ้นอยู่กับ Error ต้องทำให้ Error มันน้อยที่สุด
อา
Error มีหลายแบบ
ค่ะ
Error ที่เป็นทางอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้ารั่ว Error ของกลไก Mechanical ที่ทำให้ตัดผิดพลาด
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วต้องเป็นการทดสอบซ้ำๆๆๆเป็นร้อยเป็นพันครั้ง จน Error มันน้อยที่สุด
อืม
เราถึงจะสามารถผ่าน อย.หรือมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ไทยได้
ค่ะจนถึงวันนี้เอามาใช้งานจริงก็ไม่มี
ครับ
Error
ตอนนี้มีน้อยมาก
มีน้อยมาก อาแต่ไม่ได้บอกว่า
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยู่ในการควบคุมดูแลของคุณหมอผู้ชำนาญการอยู่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แน่นอน ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เออ แล้วก็ success ประสบความสำเร็จ ถ้าผ่าน ผ่านคุณหมออรรถแล้วกันในการใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดสักประมาณกี่เคสมาแล้วคะ?
ตอนนี้เราใช้ในระดับของเป็นอาจารย์ใหญ่
อ๋อ
ยังไม่ได้ใช้คนจริงเพราะว่าอะไรครับ
อ๋อ
เพราะว่าการที่เราใช้กับคนจริงเลยเนี่ย อันตรายเกินไป
อา
อ่า เพราะหุ่นยนต์ตัวหนึ่งอะผมรู้สึกว่าต้องพัฒนาเป็นสิบปี
อืม
ตอนนี้มันยังถึงขั้นที่ว่าได้ใช้กับอาจารย์ใหญ่แล้ว แล้วก็สามารถเกือบจะขายได้แล้ว แต่ว่าต้องรอทางเครื่องมือแพทย์แอปพูฟก่อน
อืม อืม
อย.ครับ เป็นคนแอปพูฟก่อนครับ
ค่ะ ก็มีขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ดีมาก
ใช่ครับ
ๆ อยู่แล้วนะคะ ในการตรวจเช็กมาตรฐาน
ต้อง
นะคะ ใช้กับอาจารย์ใหญ่
ใช่ครับ
อ๋อ ทำไมอาจารย์ใหญ่ต้องตัดกระดูกอะคะ?
เวลาซ้อมหรือว่าเวลาที่จะมีการผ่าตัดที่เป็นให้นักศึกษาแพทย์ได้ฝึกนะครับ
อ๋อ
หรือคุณหมอที่จบใหม่ได้ฝึก ก็จะเป็นการฝึกใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ในการผ่าตัด
ค่ะ อ
ก่อนที่จะไปตัดคนไข้จริง
ืม อื ม ได้ลองใช้เครื่องมือที่เป็นหุ่นยนต์
ใช่
คือจริงๆมีอีกอย่างหนึ่งคือ แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่ว่าเป็นหมออรรถคิดค้นเหมือนกัน คือการเอาเลือดมาใช้ในการฉีดเข้าข้อเพื่อรักษาอาการเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ครับ เป็นพลาสมาเกล็ดเลือดเข้มข้นหรือ พี อาร์ พี
อ่า
ใช่ครับ
ตัวนี้ทำงานยังไงคะ มันเป็นนวัตกรรมด้วยหรือเปล่า
ใช่ ตัวนี้จริงๆแล้วถามเป็นนวัตกรรมไหม ไม่ใช่นวัตกรรม เพราะว่ามีการคิดค้นมานานแล้ว
ค่ะ
มานานมากนะครับ เรื่องกับพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องการ
ค่ะ
การที่เอา พี อาร์ พี หรือมาฉีด แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ beauty เรื่องของความงาม
ใช่ จะบอกว่าแชร์ก็เคยนะ
ปลูกผม <laughs> ใช่ไหมฮะ
<laughs> เคยแต่ทำกับหน้าเขาบอกจะช่วยให้แบบหน้าเฟรชขึ้น
ครับ อ่า จริง นี่จริง
ก็ก็คือแบบเดียวกันที่เอาเลือดตัวเองมาปั่น
นี่จริง แบบเดียวกันถูกต้อง แต่ที่ใช้เข้าไปฉีดเข่า
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ก็สามารถรักษาอาการเข่าเสื่อมได้เหมือนกัน
อ่า มีมานานแล้ว
มานานแล้วครับ
ค่ะ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่ก็มันก็เกิดขึ้นได้ในการพัฒนาระบบการแพทย์ไทย
ไม่ใช่สิ่งใหม่
อะไรที่สามารถทำให้การรักษาง่ายขึ้น และก็สำลิดผลได้เร็วขึ้น
ถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดใช่ถูกต้องครับ
ก็นำมาใช้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดด้วย ค่าใช้จ่ายก็ลดลงด้วย
ใช่ครับ ลดลงเยอะมาก
ว้าว
ครับ
อีกอันนึงค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้ เทรนด์ เอ ไอ
อ่า
ยังไงบ้างคะคุณหมอ
คือ เอ ไอ เนี่ย เมื่อเทรนด์โลกมันมา เราก็ต้องตามมัน
อืม
เราก็มีการพัฒนา เอ ไอ ตอนนี้ในการช่วยตรวจกระดูกพรุน แต่การสร้าง
อืม
เอ ไอ มาเนี่ย ผมตั้งใจว่าจะทำให้มันเข้าถึงโรงพยาบาลชุมชน ชนบทเพราะโรงพยาบาลชนบทชุมชนเนี่ย
อืม
เขาไม่มีเครื่องตรวจกระดูกพรุนครับ เขามีแค่เครื่องเอ็กซเรย์ธรรมดา
อืม ค่ะ
แต่ผมกำลังจะเปลี่ยนเครื่องเอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ย ให้มีอัลกอริทึมของ เอ ไอ ขึ้นมา ให้มัน learning แล้วก็สามารถอ่านผลของกระดูกพรุนได้ด้วย ตอนนี้อยู่ขั้นพัฒนาในปีที่สอง
ว้าว อา
สามปีเสร็จครับ
อืม ก็คือปีหน้าแต่เอ
ใช่ครับปีหน้าจะได้ใช้
ไอเปลี่ยนแปลงไวมากๆเลยคุณหมอ
ไวมาก ไวมาก
มองเทรนด์ เอ ไอ ยังไงคะ โดยเฉพาะกับวงการแพทย์ด้วยนะคะ
ไวมากๆ ซึ่งซึ่งพวกนี้เราต้องมีการระดมหัวสมองกันระหว่างหมอ
อืม
วิศวะ แล้วก็นักออกแบบ เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลมกล่อมแล้วก็เอาไปใช้ได้จริง
อืม
หมายถึงว่าของพวกนี้หมอเป็นคนคิดก็จริง แต่คนที่ทำอัลกอริทึมหรือคนที่คิดคำนวณขึ้นมาก็ต้องเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์ แล้วคนที่ออกแบบขึ้นมาให้คนไข้ใช้งานก็ต้องเป็นนักออกแบบ
อืม อื
เพราะเราทำงานร่วมกันเพื่อที่จะทำให้เกิดผลผลิตในปีที่สาม
ม อืมค่ะ
ครับ
ก็คือคุณหมอไม่หยุดคิดจริงๆ ก็คือไปที่ เอ ไอ แล้วทุกวันนี้
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เท่าที่คุณหมออรรถบอกก็คือประโยชน์ก็คือเพื่อคนชนบท
ชนบทเลยครับ ที่เขาจะได้รู้จักว่าเขาเป็นกระดูกพรุนหรือเปล่า
โอ้
โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเข้ามาในเมือง
อืม
หรือเสียเงินซื้อการตรวจกระดูกพรุนที่มีราคาแพงกว่าเอ็กซเรย์
ปกติเท่าไหร่คะในแบบเก่า
สามพัน มาสองสามพันครับ
เออ แต่ถ้าใช้ เอ ไอ ล่ะคะ
ก็ห้าร้อยบาทประมาณนี้ครับ
ง่ายมาก แล้วไม่ต้องเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ด้วย
เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ธรรมดาเลย
เป็นเครื่องเอ็กซเรย์
ไม่ใช่เครื่องตรวจกระดูกพรุนใช่ใช่
อ่า โอเค ก็ถือว่าแนวโน้มดี ปีหน้าคงได้เห็น
ครับ เป็นเท่าเห็นแน่นอนครับ
เข้าถึงง่ายด้วยราคา ห้าร้อย บาท และถ้าหากว่ามัน
ใช่ครับ
worldwide มากกว่านี้ หรือว่าใช้กันแพร่หลายมากกว่านี้ ราคาอาจจะถูกลงด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็มีเทรนด์เรื่องของการใช้ เอ ไอ เปลี่ยนแปลงตลอด บางทีอาจจะล้ำไปกว่านี้อีก
ใช่ อัปเดตเรื่องของความแม่นยำมากขึ้น ลด error มากขึ้น
เออ ค่ะ
มันก็จะเทรนไปเรื่อยๆในการใช้งานครับ
อืม อย่างนี้พอจะบอกสิ่งที่อยู่ในใจได้ไหมคะหมออรรถว่าอยากจะทำอะไรต่อ แน่นอนแล้วคุณหมอไม่หยุดคิดจริงๆ คุณหมอแบบสนุกกับการคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ตอนนี้ที่อยู่ในใจแล้วอยากจะทำอยากจะคิด พอจะเปิดเผยได้ไหมคะว่ามีอะไรอยู่ในใจอยู่
มีครับ จริงๆแล้วที่อยากทำก็คืออยากทำวิธีที่เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยให้มันถูกลง
อ่า
โดยใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วย
อืม ที่เล็งไว้เป็นตัวไหนคะ
ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของข้อเทียม เรื่องของกระดูกเทียม ทุกวันนี้ต้องซื้อต่างประเทศหมดเลย
อ๋อ ราคาก็จะแพง
ราคาก็จะแพงครับ แต่ถ้าเราสามารถทำ
อืม
in-house ได้ในประเทศได้ และสามารถ
อืม
customize ตามที่คนไข้เป็นได้
อืม
มันก็จะยิ่งดีมากๆ และราคาไม่แพง
อืม ก็เป็นกำลังใจ <chuckles> แล้วก็รอติดตามแล้วรอลุ้นนะคะ
ครับ
ใช่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการแพทย์ซะทีเดียว แต่ว่าเราอยู่ในวงการคนไข้ในอนาคตแน่นอน <laughs> แต่ก็พอฟังจากคุณหมอก็พอจะได้รับความรู้ในการหันมาดูแลตัวเอง
<laughs> ครับผม ครับ
แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นกับนวัตกรรมที่คิดค้นออกมาใหม่ๆ เพื่อทำให้การรักษาเข้าถึงง่ายขึ้น
ครับ
ค่าใช้จ่ายลดลงด้วยพูดถึงเรื่องการผ่าตัด
ถูกต้อง
อ่ะ ปัจจุบันมีหุ่นยนต์นะคะ อาจจะเป็นกับอาจารย์ใหญ่เท่านั้นก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็พึ่งพาคุณหมออยู่ดีในการลงมีดเพื่อช่วยเหลือคนไข้ที่มีอาการจนกระทั่งต้องผ่าตัด ซึ่งเป็นหนทางสุดท้ายที่คุณหมอไม่อยากจะเจอหรอกนะคะ อาการที่เจอบ่อยๆจริงๆน่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับข้อประเภทไหนอะคะ
ข้อเข่าเสื่อมครับ
เสื่อมก็คือเดินไม่ได้แล้วหรือว่ายังไงคะ
มีทั้งขนาดเดินไม่ได้ เจ็บขณะเดิน เข่าโก่ง ต้องนั่งรถเข็นเลยครับถ้าเป็นระยะมาก
อืม กว่าจะไปถึงขั้นนั้นแปลว่าต้องทนเจ็บทนทรมานแล้วไม่หาหมอมาน่าจะนานพอสมควร
ๆ ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดในผู้สูงอายุเพราะเข่าเสื่อมเนี่ย
เออ
แล้วก็เป็นโรคระดับต้นๆที่ผู้สูงอายุเป็น แล้วก็รับความทรมานมากๆครับ
อืม ค่ะจำเป็นต้องสูงอายุเหรอคะคุณหมอ
วัยที่เป็นวัยรุ่นหรือวัยกลางคนก็เป็นได้ ถ้ามีการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุนำมาก่อน
อืม
อย่างเช่น มีเคยมีเข่ากระแทก
ค่ะ
เคยมีอุบัติเหตุทำให้กระดูกหักใกล้ๆข้อ พวกนี้ก็ทำให้เข่าเสื่อมก่อนวัยได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าเสื่อมแล้ว ถ้าเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่ อันนี้อ่านใจแทนคุณผู้ดูหลายๆท่านบอก ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็น่ะ ไม่ต้องไปใช้เงินผ่าตัดเยอะหรอก พามาก็เดินได้เหมือนเดิม เหมือนเดิมหรอก อะไรอย่างเงี้ย ความเชื่อของเขาจะเป็นแบบนั้น
ครับ
คุณหมออยากจะอธิบายตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คือปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ต้องผ่าตัดทุกคน คือเราจะผ่าตัดเฉพาะต่อเมื่อมันจำเป็นเท่านั้น
ค่ะ
และโรคเนี่ยมันรุนแรงมาก
อืม
ถึงขนาดรักษาทุกวิธีแล้วไม่หาย
อืม
มาอาการมันเป็นมากจนขนาดนั่งรถเข็น ต้องชีวิตประจำวันไม่ได้อะ ปวดทรมานมากๆถึงจะผ่า
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นไม่มาก หรือว่าเป็นระยะเริ่มต้นของข้อเข่าเสื่อมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องผ่าแล้ว เดี๋ยวนี้เรามีวิธีที่ดีมากๆในการรักษาครับ
อืม นั่นก็คือ
นั่นก็คือหนึ่งก็คือการออกกำลังกายก่อน
<chuckles>
อ่า ออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบเข่าให้แข็งแรง
ค่ะ อืม
สอง ลดน้ำหนัก สาม หลีกเลี่ยงการลงบันไดบ่อยๆ
อ้าว คุณหมอ เราก็จะอยู่แต่ชั้นบนเลยนะคะ
<laughs> ก็บ่อยๆไงครับ ก็ครั้งสองครั้งได้แต่หลีกเลี่ยงนะครับสาม
<laughs> โอเค ค่ะ
ก็คือคำว่าอาจจะลดการเกิดแบบคล้ายๆป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
อา
ถ้ามีอุบัติเหตุเข่าฟกช้ำหรือกระดูกหักใกล้เข่าก็จะมีเกิดเข่าเสื่อมได้
ค่ะ เรื่องของร่างกายเราใช้งานทุกวันทุกวันนะคะ มันก็มีเสื่อมไปตามสภาพร่างกายนะคุณหมอ แต่ว่าป้องกันได้อย่างที่คุณหมอแนะนำนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าใครสนใจว่า เอ๊ะ จะออกกำลังกายกายภาพหรือว่าบริหารร่างกายยังไงจริงๆ ในคอนเทนต์ของหมออรรถจัดข้อ ได้มีอธิบายเรื่องของวิธีการบริหารอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ครับ
ตามย้อนดูคลิปได้นะคะ ในคอนเทนต์ช่องของหมออรรถจัดข้อเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับนอกจากนี้ก็จะมีวิธีการ
เออ
ฉีดยาเข้าข้อด้วย
อา
ถ้าแบบวิธีทั้งหมดที่พูดมาสี่อย่างเมื่อกี้ไม่ได้ผลแล้ว
ค่ะ
เรามีวิธีการฉีดยาเข้าข้อ
ค่ะ
ซึ่งมีหลายอย่างมากตอนนี้
อืม
นะครับ อันแรกก็คือน้ำไขข้อเทียม
อา
สามารถฉีดได้ แต่พวกนี้ต้องฉีดทุกหกเดือนถึงหนึ่งปี
ค่ะ อืม ต่อเนื่องเหรอคะ?
ถูกต้องครับ อันที่สองก็คือเป็นสเตียรอยด์ ซึ่งเราไม่อยากฉีดเลย
อ้าวอืม
เพราะสเตียรอยด์เนี่ยมันมันหายแป๊บๆ แล้วปีนึงฉีดได้
ใช่
สองสาม ครั้ง และมีงานศึกษาวิจัยพบว่าฉีดสเตียรอยด์บ่อยๆเนี่ยทำให้ข้อเข่าเสื่อมไวกว่าปกติด้วยซ้ำ
ค่ะ โอ
แต่เพีย้งแค่ลดปวดเฉยๆ
ค่ะ
อ่า
ในรายที่แบบเกินจะทนแล้ว คุณหมอก็ต้องใช้
ใช่ ใช่ครับในสมัยก่อน แต่สมัยใหม่ที่เรามีนี่ครับ
อืม
พี อาร์ พี ไงครับ
อืม
พี อาร์ พี เนี่ยก็เป็นการดูดเลือดคนไข้เองนะครับ
อืม
และไปปั่น แล้วก็ฉีดเข้าไปในข้อเข่า
อืม
ซึ่งจะช่วยทำให้ลดอาการข้อเข่าเสื่อมอักเสบได้
อืม
ลดอาการปวดได้
ค่ะ
นอกจาก พี อาร์ พี แล้วก็จะมีคอลลาเจนที่ฉีดเข้าเข่าได้ เคลือบผิวข้อ
อืม
ทำให้คนไข้ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยผิวข้อลื่น
อืม
และลดอาการปวดได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ พี อาร์ พี กับคอลลาเจนนี่น่าสนใจ
ใช่ครับ เป็นสิ่งใหม่มาก
อาแล้ว สิ่งใหม่แล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้นค่าใช้จ่ายไม่ได้แพงด้วย
ๆครับ ไม่แพงเลยครับไม่แพงเลยครับ
อืม การดูแลตัวเองก่อนฉีดและหลังฉีดยุ่งยากไหมคะ?
ไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการทำ พี อาร์ พี เนี่ยแค่เจาะเลือด
อา
แล้วหลังฉีดเนี่ยอาจจะมีตึงๆบวมๆสัก สองสาม ชั่วโมง แต่อันนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับ
อืม
แต่ก็มีส่วนน้อยเหมือนกันที่ตึงบวม
ค่ะ
สองสาม วัน แล้วแต่คนไข้
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีอาการไม่ถึงวันหรอกครับ
อืม อืม
เป็นวิธีที่ปลอดภัย
แล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติขึ้น
ครับ
อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ถูกต้อง หลังจากที่อาการหายไปแล้วนะครับ
โอ้โฮ
อาการดีขึ้นเนี่ยก็จะใช้ชีวิตปกติขึ้น แต่การฉีดเนี่ยส่วนใหญ่จะฉีด สองสาม ครั้ง หรือ สี่ถึงหก ครั้ง แล้วแต่ระยะเข้าเสื่อม
อ
และห่างกันสองถึงสี่
ืม
สัปดาห์ พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนไข้ต้องมาประจำนิดนึง
อืม
มาบ่อยนิดนึง
ค่ะ
แต่มาแล้วเนี่ยก็จะมีการรักษาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะลดอาการเข่าเสื่อมอักเสบได้โดยที่ไม่ต้องกินยา
อืม อืม
แล้วก็ไม่ต้องผ่าตัด
อา ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
ๆ เลย
ใช่ครับ
พอจะบอกประมาณค่าใช้จ่ายได้ไหมคะ สมมุติว่าคนเป็นอยู่แล้วอยากจะเลือกวิธีนี้
หลักพันต้นๆต่อครั้งครับ
โอ้โฮ ต่อครั้งหรือว่าต่อคอร์ส
ต่อครั้งสองค่าหนึ่งพันต้นๆ
ต่อครั้งอา
เพราะว่าเลือดเราเอง
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะมาจากอุปกรณ์ที่ใช้ในการปั่นเลือด
อ
อ่า พืวกนี้เป็นอุปกรณ์การแพทย์มันมีราคาสูงเหมือนกัน
ม อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็คอลลาเจนล่ะคะ?
คอลลาเจนก็เป็นหลักหมื่น แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะเป็นคอลลาเจนที่ค่อนข้างจะออกแบบมาสำหรับเข่า
อืม
เป็นคอลลาเจนแบบ type type ทู type ที่สอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดไปแล้วเนี่ยถ้าหายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฉีดซ้ำใช่ครับ
อ๋อ จนกว่าจะเป็นอีก
ถูกต้องครับ
อืม เพราะทุกอย่างมันมีเสื่อมลงตามกาลเวลา
ใช่ ถูกต้อง มันมันก็ดีกว่าผ่าตัด
อาอะก็ดีกว่าเยอะ
เพราะผ่าตัดเป็นแสนใช่ครับใช่ครับ
จริงค่ะโอ้โฮ เทียบกันก็คือหลักหมื่นกับหลักแสน เราเลือกหลักหมื่นก่อนดีกว่าแล้วก็ง่ายไม่ต้องแบบพักฟื้นนานด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ก็คือได้วัน สอง วัน ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติขึ้น
ใช่ครับ โดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยมาฉีดกันเยอะมากเพราะนักกีฬาก็ต้องใช้ข้อเข่าหนัก
อา
นักวิ่งใช้ข้อเข่าหนัก
ค่ะ อืม
พวกนี้เขาต้องการแบบไปใช้ยาวๆอ่ะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเป็นนิดหน่อยก็จะมาฉีดแล้ว พวกนี้ก็จะช่วยในการป้องกัน
อืม
แล้วก็ช่วยทำให้เขาในข้อเข่าเสื่อมเนี่ยช้าลงด้วยนะครับ
อืมค่ะ เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ทั้งป้องกันแล้วก็รักษาด้วยแต่เหนืออื่นใดเลยก็ต้องฝากคุณผู้ดูทุกท่านแหละค่ะว่าเหนืออื่นใดจะไปพึ่งพาอุปกรณ์เทคนิคการแพทย์หรือว่าการรักษาอย่างเดียวคงไม่ได้
ใช่ครับ
สำคัญก็คือการดูแลตัวเอง
ใช่ครับ
การดูแลตัวเองถ้าในฐานะของหมออรรถจัดข้อดูแลเรื่องกระดูกและข้อจริงๆ ฝากถึงคุณผู้ชมยังไงดีคะทุกวันนี้โอเคแหละว่าเออถ้าปวดก็ไปหาหมอ
อืม
แต่มากกว่านั้นล่ะคะเราควรดูแลตัวเองแบบไหน
เราควรจะสังเกตตัวเองว่ามีความผิดปกติอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราเคยเดินแบบนี้ แต่ถ้าเดินเราเปลี่ยนแปลงไป อ่า
อืม
หรือถ้าเกิดเรามีการเคลื่อนไหวแบบนี้แต่วันนี้ทำไมเราเคลื่อนไหวตรงนี้แล้วมันเจ็บ
อืม
คือเราสังเกตตัวเองนิดหน่อยเนี่ย แต่สังเกตซ้ำๆเนี่ย แล้วเรารีบเอะใจก่อน เอะใจปั๊บเนี่ย เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตดีมาก
อืม
ChatGPT ก็มี ลองใช้ดูก่อนก็ได้เราก็จะดูคร่าวๆแล้ว
<laughs> ค่ะ
อ่าถ้ามันไปเตะตาหรือไปโดนอะไรที่มันอันตรายเราก็อาจจะปรึกษาแพทย์เป็นไป
อา
คือเดี๋ยวนี้เราหาข้อมูลด้วยตัวเองไม่ยาก
อืม จริงค่ะไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยครับเพียงแต่ว่ากลั่นกรองให้มันถูกต้องเนี่ย ให้แพทย์ช่วยได้
ค่ะ
ครับ
คุณหมออยู่กับมือถือของคุณผู้ดูทุกท่านแล้ว อย่างตอนนี้ที่ดูอยู่ก็อยู่กับสมาร์ทโฟนคุณผู้ดูอยู่แล้ว
ใช่
นะคะ จะดูผ่านสมาร์ททีวีหรือใดๆก็แล้วแต่ทุกอย่างก็คืออยู่ในมือ
ครับ ครับ
ก็คอนเทนต์ของหมออรรถจัดข้อก็จะเสิร์ฟความรู้ความเข้าใจง่ายๆแบบนี้ให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะคะ และคุณหมอมีความในใจอะไรอยากจะบอกถึงคนดูไหมคะ โอเคว่าคอนเทนต์วิชาการ คอนเทนต์ที่เป็นความรู้ คนอาจจะไม่ค่อยสนใจ อาจจะไปชอบคอนเทนต์ดราม่ามากกว่า คุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง ยังมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ความรู้ให้กับทุกคนต่อเนื่องแบบนี้ไปอีกนานๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือการทำคอนเทนต์เนี่ยผมคิดว่าเป็นสำคัญเนี่ยผมบอกว่าการแพทย์เชิงรุกเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว
ใช่
เชิงรุกสมัยก่อนต้องไปเยี่ยมบ้าน อ่าสมมุติว่าเราต้องการรู้ว่าคนไข้มีความดันกี่คนเบาหวานกี่คนก็ไปไล่ตามบ้านเลย
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ไปเจาะเลือดไปตรวจความดันใช่ไหม
อืม
อันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้เราไปทางสื่อออนไลน์ เราไปทางการทำคอนเทนต์
อืม
ทำให้คนมีการตื่นรู้
อืม
ทำให้คนมีการตั้งข้อสังเกตตัวเอง
ค่ะ
ทำให้คนมีรู้วิธีการป้องกันตัวเอง
อืม
อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้เร็ว
อืม
รู้ไว แล้วก็รักษาตัวเองได้เร็วขึ้น และที่สำคัญอาจจะหายก่อนที่มาโรงพยาบาลได้ ถ้าเกิดปฏิบัติตามที่เราบอก
ค่ะ
พวกนี้ก็จะลดจำนวนประชากรหรือลดคนไข้ในโรงพยาบาลได้เหมือนกัน เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ผมคิดอย่างนั้น
ใช่ เป็นวิธีหนึ่ง แล้วเข้าถึงคุณหมอโดยไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องรอคิว คอมเมนต์สิคะ มีคำถามไม่เข้าใจหรืออยากจะปรึกษาคอมเมนต์เลยใต้คลิปนี้
ครับ ครับ
ทุกแพลตฟอร์มของหมออรรถจัดข้อเลยนะคะ แอดมินก็จะมาคอยตอบ ซึ่งแอดมินก็รับข้อมูลมาจากคุณหมอ
ครับ ครับ
นะคะ หรือว่าติดต่อผ่านทางช่องทาง ไลน์ก็ได้นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ตัว description
ครับ
นะคะ ทุกแพลตฟอร์มของคุณหมอเลย แล้วก็ฝากติดตามหมออรรถจัดข้อแบบนี้ต่อไปนานๆ คุณได้ความรู้หมออรรถก็ได้กำลังใจในการทำคอนเทนต์ด้วยนะคะ
ครับผม